สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนค่ะ หลังจากที่เราไปเก็บเห็ดมาแล้วนะเพื่อนนะ แล้วก็จะมาได้เห็ดเหลืองละโงก เห็ดแดงก่อ เห็ดน้ำตาล แล้วก็เห็ดขาว เห็ดอ่องนกนะคะเพื่อนคะ เห็ดดำหูหนูนะเพื่อนนะ ก็ เราจะเอาไปทำเชื้อ การปลูกขยายพันธุ์เห็ดต่อไปนะเพื่อนนะ เราจะเอาไปเป็นปุ๋ยให้ต้นยางนาต้นพะยอม ต้นยางนาต้นพะยอมเขาก็จะยินดีต้อนรับ พวกเห็ดรวมๆเหล่านี้นะคะ มีเห็ดหน้าแร่สีม่วงด้วย เป็นปุ๋ยนะคะเพื่อนคะ จะหลังจากนั้นเขาก็จะไปเกาะที่รากของต้นไม้ ต่อไปเขาก็จะเกิดเป็นเห็ด จำพวกนี้แหละขึ้นมานะเพื่อนนะ ทำให้ต้นไม้ของเราสวยงามนะคะ